มาต่อกับริทเดอะสตาร์นะคะ วันเกิดเขาค่ะ Happy Birthday นะคะ ทีนี้น้องเขากลับไปเรียนหมอต่อใช่ไหมคำถามก็คือเครียดไหม
Confirm ด้วยภาพว่ายังไงก็รักยังไงก็รอค่ะสำหรับเหล่าแฟนคลับของหนุ่มอารมณ์ดีว่าที่คุณหมอริทเดอะสตาร์ที่ tag team กับเจ้าตัวมาร่วมทำบุญฉลองวันเกิดอายุครบ 22 ปีย้อนหลังด้วยการเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆที่บ้านราชวิถี ซึ่งก็ทำเอาเจ้าตัวยิ้มไม่หุบเพราะนอกจากจะอิ่มบุญแล้วยังปลื้มใจสุดๆที่แฟนคลับยังไม่ลืมกันค่ะ
ก็ดีใจนะครับที่แบบวันเกิดปีนี้นะครับ ถึงแม้ว่า จะไม่ได้ <laughs> อยู่ในจอทีวีเหมือนปกติทั่วไปแล้ว แต่ทุกคนก็ยังมาร่วมงานดูอะไรวันเกิดจริงๆลิศน่ะมันชนกับวันสอบพอดี ลิศก็เลยแบบไม่ได้สนใจกับเรื่องว่าแบบจะหาอะไรให้ตัวเอง หรือว่าจะซื้ออะไรให้ตัวเองดีนะครับ สิ่งที่ขอพรอย่างเดียวเลย ก็คือขอให้สอบได้ <laughs> ขอให้สอบได้ขอให้สอบผ่าน
ส่วนเรื่องเรียนแพทย์ที่เปิดเทอมไปแล้วเดือนกว่าหนุ่มริทก็เผยว่าเครียดไม่น้อยเพราะนอกจากจะต้องเร่งรื้อฟื้นความรู้เพื่อเรียนตามเพื่อนๆให้ทันแล้ววันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ยังต้องทำงานจึงไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสือมากเหมือนคนอื่นๆค่ะ
เปิดเทอมไปได้แค่แบบยังไม่ถึง1อาทิตย์เนี่ยก็ต้องเริ่มเตรียมตัวสอบแล้วเพราะมันสอบเป็นบล็อกมันจะไม่เหมือนทั่วไปที่แบบว่าสอบ midterm final ใช่ไหมครับอันนี้จะสอบเป็นบล็อกก็คือเรียนจบ1เรื่องปุ๊บสอบเลย1เรื่องก็คือประมาณ3อาทิตย์ถึง4อาทิตย์ใช่มันก็เลย ต้องอ่านหนังสืออยู่ตลอดเวลาแล้วเพื่อนขยันมากถ้าเกิดไม่ active ไม่ขยันอย่างเงี้ยก็สู้เพื่อนไม่ได้ปุ๊บเสาร์อาทิตย์ ก็ยังทำงานอยู่ตอนนี้นะครับก็เลยค่อนข้างจะหนักหน่อยบางทีก็ จะค่อนข้างช้ากว่าเพื่อนเพราะว่าอ่านหนังสือตามเพื่อนไม่ทันจะหนักหนาสาหัสหน่อยก็แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ ถ้าตอนนี้ยังไหวอยู่ก็อย่าทำก็จะทำต่อไปตอนนี้
ซึ่งในอนาคตเจ้าตัวอาจจะทุ่มเทเวลากับการเรียนจนไม่มีเวลาว่างมาเจอแฟนคลับแต่หนุ่มริทก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับเขาด้วยค่ะ